ดีค่ะพี่
พี่เบลคะอยู่ไหนคะ
เออเอาเรามาคุยกันดีกว่านะคะ
คุย อะไรคะ ใครว่าเบลเปลี่ยนชุดคะ คุยอะไรดี เต้นรอ
เอามาเอามามุกเอามามุกมุก
มาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้วมาแล้วค่ะโอเคค่ะมา
อ้าว
ครบแล้วค่ะ หันหลังค่ะ รู้ว่าเพลงนี้แหละใครร้องเพลงนี้ต้องช่วยกันร้องด้วยนะคะ
ยังเลยไหมหนังสือพิมพ์ออกอยู่ในเรื่องทาง ยิงสัญญาณเดินจากคนบนฟ้าบอกว่ารักเธอขึ้นมาเล็กน้อย พิมพ์ข้อความโฆษณาใส่มือถือ เอ็ม เอส เอ็น X หรือจะเป็น ยู บี ซี ไม่ว่าใครใครก็โปรดเข้าทีแต่ครั้งนี้แค่เธอรับรู้ อยากจะได้ยินเสมอไร บอกกับเตือนให้คนไกลกันไปหรือเปล่าจะบอกฟ้าก็ยังเศร้าจะไม่ฟ้าจึงมาเข้าใจ อะไรฉันอยากบอก อยากจะบอกกับเธอที่สุดอยากบอกว่าฉันรู้สึก อยากบอก อยากจะบอกกับเธอที่สุดอยากบอกกับเธอว่าฉัน รักเธอมากเลยอยากจะบอกกับเธอที่สุดอยากบอกว่าฉันรู้สึก อยากบอก ตั้งแต่วันที่ได้รู้จักอยากบอกกับเธอว่าฉัน รักเธอมากเกินไปแล้ว ใครช่วยที่แต่งประโยคเป็นความหมายอธิบายความในใจของฉัน ทำให้ใดที่แต่บรรยายยามฝันแต่เพียงเธอได้มีวันรับรู้ อยากจะได้ยินเสมอไร บอกเตือนให้คนไกลกันไปหรือเปล่าจะบอกฟ้าก็ยังเศร้าจะไม่ฟ้าจึงมาเข้าใจ อะไรฉันอยากบอกเธออยากจะบอกกับเธอที่สุดอยากบอกว่าฉันรู้สึก อยากบอกเธออยากจะบอกกับเธอที่สุดอยากบอกกับเธ
เธอว่าฉัน รักเธอมากเลยอยากจะบอกกับเธอที่สุดอยากบอกว่าฉันรู้สึก อยากบอกเธอตั้งแต่วันที่ได้รู้จักอยากบอกกับเธอว่าฉัน รักเธอมากเกินไปแล้ว อยากบอกเธออยากจะบอกกับเธอที่สุดอยากบอกว่าฉันรู้สึก อยากบอกเธออยากจะบอกกับเธอที่สุดอยากบอกกับเธอว่าฉัน รักเธอมากเลยอยากจะบอกกับเธอที่สุดอยากบอกว่าฉันรู้สึก อยากบอกเธอตั้งแต่วันที่ได้รู้จักอยากบอกกับเธอว่าฉัน รักเธอมากเกินไปแล้ว ขอบคุณค่ะ
ลงแบบไม่ได้นัดหมายอ่ะ
ลงแบบไม่นัดหมาย ไม่นัดกันเลย
เอาพี่เบลหาย
พี่เบลหายไปไหนคะ
พี่เบลอยู่ไหน
พี่เบลถูกลักพาตัวไป
ไปไกลมาก
พี่เบลปล่อยพี่เบลเถอะค่ะปล่อยพี่เบล ปล่อยพี่เบล
อย่าแกล้งฉัน
พี่เบลไกลมาก
นอกจากจะ แกล้งพี่แล้วยังให้พี่มาทนระกำลำบากโดยการเต้นด้วย บอกเลยว่าเหนื่อยมาก เพียวเลยเหรอคะ
ป่ะตอบ
ต่อ ยังไงต่อ
ต่อเดี๋ยวอารมณ์จะค้างเติ่งนะคะเราต้องส่งต่อให้ สาวๆหน่วยก้านนี้เอ้ยหนุ่ม
ฮะ
หนุ่มป้า บอกเลยว่า
เล่นมุกเหรอเล่นมุกเหรอ
ฮะ
เล่นมุก
ไม่ปกติเห็นพี่เทมเป็นสาวบ่อยไงก็เลยเอ้ยใช่ปะวะอะไรอย่างนี้ It's raining
พอจะ
อ่าดูสาวๆแล้วต้องไปดูหนุ่มๆบ้างเดี๋ยวแบบอารมณ์จะค้างกันกำลังมันๆใช่ไหมคะ งั้นเราส่งต่อให้หนุ่มๆสามหนุ่มเลย เย้ ชีวิต
คิดยากมาก